ก็ตามชื่อคลิปเลยนะทุกคนนะวันนี้ผมมีเรื่องสำคัญจะมาแจ้งให้ทุกคนทราบนะครับเกี่ยวกับช่องของ Yentafo ของเราเนาะอย่างที่รู้กันนะครับว่าตอนนี้ช่องของ Yentafo เราเนี่ยมีผู้ติดตามอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2,000 Subscriber เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ติดตามช่องของ Yentafo มาจนถึงขนาดนี้นะครับถ้าไม่มีทุกคนก็คงจะไม่มีผมในวันนี้เช่นกันนะครับผมและผมก็หวังว่าช่องของเราจะเติบโตไปได้ไกลมากกว่านี้นะฮะแต่เรามาเข้าเรื่องกันก่อนดีกว่านะครับก็คือคุณผู้ชมสังเกตแต่ละคลิปที่ผมลงในแต่ละวันนะครับก็โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับ vrchat เป็นสัดส่วนใหญ่เลยนะครับผมซึ่งกระแสตอบรับเนี่ยก็ เกินความคาดหมายของผมไปมากๆเลยนะครับซึ่งอันนี้ผมดีใจมากๆเลยแต่ว่ามันมีอยู่สิ่งหนึ่งครับที่ผมอยากจะพูดมาตั้งนานแล้วครับอยากจะพูดให้คนดูและทุกๆคนที่ติดตามช่องของ Yentafo เราเนี่ยได้ทราบกันนะครับซึ่งเอาตรงเราเองก็แอบไปปรึกษาคนในเกมกันมาแล้วนะครับว่าเอ้ยเราจะทำอย่างนี้ดีไหมอะไรเงี้ยมันถึงเวลาแล้วหรือยังอะไรเงี้ยพอเราเองก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจนะครับก็เลยอยากจะมาทำคลิปพูดให้ทุกคนทราบกันนะฮะด้วยความที่ว่าคอนเทนต์ vrchat เนี่ยมันเป็นคอนเทนต์ที่อะไรแบบว่าเดิมๆเนาะ ไปเล่นกับคนอื่นคนนี้คนนั้นหรือแบบว่าทำคอนเทนต์เกี่ยวกับพวกร้านต่างๆอะไรอย่างงี้เนาะซึ่งผมรู้สึกว่ามันมีความที่ค่อนข้างจำเจและมันซ้ำผมเนี่ยไปทำคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยผมก็รู้สึกว่าโอเคมันสนุกนะอะไรอย่างงี้นะครับซึ่งอันนี้ผมไม่ได้มีปัญหาไว้ทุกคนเพราะว่าทุกครั้งที่ผมไปร้านต่างๆหรือแบบได้ไปทำคอนเทนต์กับทุกคนเนี่ยผมเนี่ยมีความสนุกมากครับแต่ว่าในใจลึกๆของผมเนี่ยมันมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ผมเนี่ยรู้สึกไม่ดีไปทุกคนถ้าเกิดผมยังเป็นแบบนี้อยู่ช่องของเรามันจะไม่มีอะไรดีขึ้นเลยไปทุกคนและตัวผมเองก็ไม่ได้มีความสุขด้วยครับเอาจริงผมเองก็รู้สึกเสียใจอยู่เหมือนกันนะครับทุกคนที่ผมต้องพูดคำนี้กับทุกคนรู้เนาะว่าผมเองต้องบอกลาบอกลาบอกลา ที่ผมต้องบอกลานะครับมันมีเหตุผลอยู่เนาะก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยต้องแบบมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเพื่อที่ว่าจะได้สิ่งที่ดีในอนาคตอะไรอย่างนี้เนาะเราจะทำแบบเดิมๆไม่ได้นะครับเรียกได้ว่ามันเป็นหลักการในการใช้ชีวิตของโลกนี้เลยก็ว่าได้นะครับเอาจริงแอบเสียใจอยู่เหมือนกันนะน้ำตาก็จะไหลอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตบอกลาน้องไพมอนของเรานั่นเอง 안녕하세요ทุกคน <laughs> ตกใจดิที่ว่าจะบอกลาไปไหนตามจริงไม่ได้บอกลาไปไหนนะครับผมก็คือผมเนี่ยนะครับได้โมเดลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนฮะก็จะเป็นน้องไพมอนตัวนี้เลยนะครับยังเป็นไพมอนเหมือนเดิมครับมีหนวดมีแว่นเหมือนเดิมนะครับทุกคนเองก็น่าจะจดจำกันได้อยู่นั่นเองนะแหมใจเสียกันเลยดีนึกว่าจะปิดช่องใช่ไหมล่ะโธ่ก็ขอบคุณทุกคนกันอีกครั้งนึงนะครับผมที่ติดตามช่องของ Yentafo มาจนถึง 2,000 Subscriber ที่เรียบร้อยแล้วนะรู้สึกขอบคุณมากๆเลยนะฮะบอกเลยว่าจะไม่มีอะไรมาหยุดยั้งความมันของเราได้นั่นเองนะฮะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องของ Yentafo ด้วยนะครับผมส่วนคอมเมนต์ต่างๆที่ทุกคนคอมเมนต์กันมาเนี่ยบอกเลยว่าจะค่อยๆไล่ทำนะครับทุกคนทุกคนต้องใจเย็นนะครับเพราะว่าด้วยความที่ว่า vrchat ที่ทุกคนขอมาเนี่ยก็คือมันต้องมีการใช้เวลาเนาะแล้วแต่ละคนที่ผมจะไปร่วมงานด้วยเนี่ยเขาอาจจะมีเวลาที่ไม่ค่อยตรงกับผมนะยังไงก็ต้องค่อยๆใจเย็นกันนะครับผมสาววายทั้งหลายนะครับบอกเลยว่าผมจะไม่ทิ้งคำสัญญาที่ทุกคนพิมพ์ไว้แน่นอนนะครับผมและที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกดไลค์ช่องของ Yentafo ด้วยนะครับผมแล้วไปเจอกันใหม่ครับทุกคนบ๊ายบายครับ